ความสัมพันธ์และฟังก์ชัน แบบฝึกหัด 1.3 ก ข้อที่ 1 จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชันเชิงเส้นก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax บวก b หรือเราเขียนง่ายๆว่าก็คืออยู่ในฟังก์ชัน y เท่ากับ ax บวก b นั่นเอง โดยที่ a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง กราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนั่นเอง อาจจะเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้ หรือว่าเป็นเส้นตรงแบบนี้ก็ได้ เป็นเส้นตรงที่ขนานแกน x เป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน y นี่ก็คือกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นทั้งหมด ถ้า a เท่ากับ 0 เทอมนี้ก็จะกลายเป็น 0 เราจะได้ลักษณะของฟังก์ชันอยู่ในรูป f(x) เท่ากับ b หรือ y เท่ากับ b เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชันคงตัว หรือว่า constant function สรุปฟังก์ชันเชิงเส้นก็คือฟังก์ชันอยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก b โดยสัมประสิทธิ์ของ x ก็คือตัวเลขที่อยู่กับ x จะเป็นตัวบอก slope ของกราฟ หรือความชันของกราฟนั่นเอง ส่วนตัว constant term หรือตัวที่ไม่มีตัวแปรติดอยู่ จะเป็นตัวที่บอก y intercept หรือว่าจุดตัดแกน y ยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้เขาให้เราจับคู่สมการกับกราฟที่กำหนดต่อไปนี้ วิธีการก็คือเราอาจจะหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับค่าที่พลอตในกราฟ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดูจากกราฟตรงนี้ กราฟขอไข่ เราจะเห็นว่าจะมีจุดคู่อันดับตรงนี้ก็คือ x เป็น 0 y เป็น 9 เราก็ลองแทนค่าลงไปในสมการดูว่า กรณีที่ x เป็น 0 y เป็น 9 ไหม 2 คูณ 0 บวก 9 2 คูณ 0 ได้ 0 บวก 9 ปรากฏว่าค่า y ก็เป็น 9 เหมือนกัน ดังนั้นกราฟนี้ก็จะตรงกับข้อขอไข่ ก็คือ y เท่ากับ 2x บวก 9 นั่นเอง หรือจากที่เราบอกไปตั้งแต่แรกว่า จากฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ยมีรูปอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก b บวก c หรือ y เท่ากับ ax บวก b นั่นเอง คือตรงนี้จะแทนเป็นอะไรก็ได้ แต่มันคือจำนวนจริงใดๆ เทอมที่ไม่ได้มีตัวแปรอยู่ตรงนี้ เราบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวที่จะบอกจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y ก็คือจุดที่อยู่บนแกน y ซึ่งค่า x จะเป็น 0 สังเกตสมการนี้ y เท่ากับ mx บวก b สังเกตว่าตัวนี้คือตัวเลขที่อยู่เดี่ยวๆ คือตำแหน่งของ b คือตัวที่บอกจุดตัดแกน y ซึ่งก็จะตัดแกน y ที่ 0 9 พอดี สำหรับข้อ 2 y เท่ากับลบ x ลบ 1 เราจัดสมการแบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกับตรงนี้ก็คือเอาตัวที่มี x เนี่ยมาอยู่เป็นตัวหน้า และเอาตัวที่ไม่มีตัวแปรมาอยู่เป็นตัวหลัง เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้ค่ะทำให้เรารู้ว่าโอเคตำแหน่งของ b เท่ากับลบ1หรือจุดตัดแกน y เนี่ยจะต้องอยู่ตรงลบ1เราจะเห็นว่ากราฟนี้มีจุดตัดแกน y ที่เป็นลบ1พอดี หรือถ้าเราลองแทน x เป็น 0 เราก็จะได้ y เป็นลบ1เช่นกัน ดังนั้นสมการที่ 2 ก็จะตรงกับรูปของกอไก่ และข้อสุดท้ายจาก y เท่ากับ mx บวก b ตำแหน่งของ b ตรงนี้ก็คือตัวเลขเฉยๆที่ไม่มีตัวแปรคือเลข 4 จุดตัดแกน y ก็จะต้องเป็น 0 4 หรือถ้าเราแทนค่า x เป็น 0 0 คูณตัวนี้ก็ได้ 0 y ก็จะได้ 4 ก็จะตรงกับกราฟของข้อคอควายนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ